ยะโตยะโตจะปาปะกัง ตะโตตะโตมโนนิวาเรยะ ซึ่งแปลความหมายว่าบาปจากอารมณ์ใดๆ พึงห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระธาตุเมืองนคร พระธาตุเมืองนครสร้างขึ้นพร้อมกับสร้างเมืองนครศรีธรรมราช ในปีพ.ศ. 854 บูรณะมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน มีความสูง 55 เมตร 78 เซน ข้างในองค์พระธาตุเป็นที่บรรจุ พระทันตธาตุคือพระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายขององค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดองค์พระธาตุมีทองคำหุ้มอยู่ ถึง 800 ชั่ง หรือ 960 บาท พระธาตุเมืองนครตั้งอยู่ภายในวัด พระธาตุวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัด ธรรมยุต ปัจจุบันวัดพระธาตุเมืองนคร มีพระเทพวิญญาภรณ์สมปองปัญญาทีโป ปริยัติธรรม 5 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส และตำแหน่งทางการปกครองเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 16 17 18 โกทังคัตวาสุขังเสติ แปลความหมายว่าฆ่าความโกรธได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข นะครับ ด้านนี้จะเป็นทางขึ้นองค์ พระธาตุนะครับ นี่นะฮะทางขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุ อัปปมาทรตาโหทะ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีในความไม่ประมาทนะครับ อัพยาปัชชังสุขังโลเก ความไม่เบียดเบียนเป็นสุข ในโลกนะครับ นี่นะ ด้านนี้จะเป็นด้านใน ขององค์พระธาตุ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ